สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้นำความสวยงามมาให้ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้จะเป็นลายโซ่ขตกิตตันนะครับ สร้อยทองนะครับ 96.5% ลายโซ่ตันนะครับอันนี้ ชื่อทางการก็คือโซ่ขตกิตนะครับโซ่ขตกิตตัน คุณสมบัติโดดเด่นคือความทนนะครับทนทานใช้กันยาวนานนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีขนาด5 บาท4 บาทแล้วก็ขนาด3 บาทนะครับผม มาดูการชั่งน้ำหนักตัวสร้อยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด4 บาทนะครับเส้นแรก4 บาทน้ำหนักเต็มนะครับ460นะครับ 60.8 กรัม ขนาด4 บาทน้ำหนักเต็มอยู่ที่ 60.8 นะครับผม ตะขอเราแยกนะครับเราก็จะทำการ ชั่งให้ได้น้ำหนักตาม ที่เราตัดไว้นะครับ 60.8 นะครับน้ำหนักเต็มครับขนาด4 บาทนะครับลายโซ่ตัน นี่นะจะเป็นขนาด5 บาท 5 บาทน้ำหนักเต็มก็76 กรัมนะครับ น้ำหนักเต็มนะครับ76 กรัม เส้นนี้ก็จะเป็นขนาด3 บาทนะครับ ท่านใดสงสัยเกี่ยวกับเรื่องทองนะครับ สอบถามคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้นะครับผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับ หรือใครจะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับทองก็คอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะครับผม น้ำหนัก76 กรัมเป๊ะ เรื่องน้ำหนักนะครับไว้ใจนะครับคือต้องผ่าน น้ำหนักต้องเต็มนะครับ ก่อนจะส่งงานนี้ทางร้านเช็คนะครับเช็คทุกเส้นนะครับ เรื่องน้ำหนักเรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับเป๊ะแน่นอนนะครับสมัยนี้ ก่อนส่งนะครับต้องมีการเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับว่า เปอร์เซ็นต์ถึงไม่ถึงนะครับเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงนี่ทางร้านตีกลับนะครับไม่รับงาน สมัยนี้เรื่องครับเรื่องเปอร์เซ็นต์นี้ต้องเป๊ะนะครับผม น้ำหนักเป๊ะนะครับ เดี๋ยวท่านใดสนใจลายนี้นะครับอยากจะได้ผลงานของช่างทองก็ ทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าส่งร้านไหนนะครับลองทักเข้ามาพูดคุยกันได้ 60.8 กรัมน้ำหนักเป๊ะนะครับ น้ำหนักเป๊ะทุกเส้นนี่มันจะหย่อนนิดนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวจะต้องตีใหม่นะครับ เรื่องน้ำหนักสำคัญนะครับเส้นนี้น้ำหนักจะหย่อนนิดนึงเดี๋ยวเราจะต้องตีตะขอใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ตัวสร้อยแล้วดูความสวยงามกันแบบเต็มๆนะครับ นะครับใส่ตะขอเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราตีตะขอเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ น้ำหนักเป๊ะทุกเส้นนะครับ ดูความสวยกันแบบเต็มรูปแบบนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่รู้จักลายนะครับว่าชื่อลายอะไรนะครับสำหรับสร้อยลายนี้เขาเรียกว่าลายโซ่คอดกิจนะครับโซ่คอดกิจตัน ลายโซ่คอดกิจตันนะครับจะมีอยู่2แบบนะครับโซ่คอดกิจ แบบโป่งนะครับกับตันอันนี้จะเป็นแบบตัน อันนี้รับประกันความทนนะครับความทนทานนี้อันดับหนึ่งนะครับสำหรับลายนี้ ครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับท่านใด มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องทองก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้นะครับผม ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันแชร์นะครับแชร์คลิปนะครับเป็น วิทยาทานให้กับท่านอื่นๆนะครับถ้าเรื่องทองก็ต้องช่องช่างทองนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับสวัสดีครับผม